เซิร์ฟสเก็ต
อ๋อ
อ๋อกำลังฮิตเลยทีเดียวเชียว
ไถไถไปนะเซิร์ฟสเก็ตช่วงนี้เขาฮิตมากจริงๆแล้วเราก็นำเสนอกันบ่อยมากจริงๆว่าถ้าเกิดว่าคุณอยากจะเล่นกีฬาประเภทนี้แนะนำว่าให้หาอุปกรณ์
ค่ะ
safety ที่ปลอดภัยมิฉะนั้นอาจเกิดเหตุการณ์แบบนี้ค่ะ นี่
เอา
เจ็บและจุก
นั่นน่ะสิ
อันนี้คือเขาเรียกว่าไปไปเล่นที่ pump track มันจะเป็นคลื่นเป็นแบบลูกระนาดอะไปเรื่อยๆแบบนี้เหมือน
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เราต้องแบบขึ้น pump track ไปเรื่อยๆ
อ๋อ
แล้ว เอาจริงๆมันยากนะกับการที่เราจะต้องทรงตัวอยู่บนนั้นมันก็เป็นธรรมดาเอาจริงๆเขาบอกว่านักรบย่อมมีบาดแผล
จริง
ค่ะ
แต่ว่าใจหายแวบเหมือนกันนะถ้าเกิดว่าเราจะไปเล่นกีฬาที่มัน
ครับ
extreme แบบนี้ค่ะก็แนะนำว่าให้ใส่อุปกรณ์ในการ
อืม
safety หน่อยก็แล้วกันนะคะเพราะว่า อันเนี้ยคือบางคนเขาบอกว่าเขามีวิธีในการที่ว่าล้มยังไงไม่ให้เจ็บตัวใช่ไหม
อ่า
แต่ว่ามันก็ไม่ได้เสมอไปเพราะว่าคำว่าอุบัติเหตุมันคืออุบัติเหตุนะ
ถูก
มันสามารถเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาแล้วมันก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้น บ่อยมากนะคะหลายครั้งที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องของอุบัติเหตุจากการเล่นกีฬานะคืออันนี้ไม่ได้พูดให้กลัวนะแต่ว่าเวลาคุณไปเล่นตามแบบสถานที่ต่างๆอ่ะจะได้ยินเสียงรถพยาบาลมาตลอด
จริงเหรอ
โอ
อ่ะจริงๆอันนี้คือความจริงเพราะมันคือการเล่นกีฬาไง
้
แล้วมัน extreme มันแบบรุนแรง
เพราะฉะนั้น สิ่งสำคัญมันคือการใส่อุปกรณ์ safety นะ
ค่ะบางที
โอ้อันนี้สำคัญ
เราล้มปุบปับเราจะมาตั้งท่าไม่ทันว่าเราจะป้อง่กันยังไงใช่ไหมบางทีมันก็ล้มไปโดยที่ไม่ทันระวังเหมือนกัน
ใช ค่ะ
โอ้เอาเนี่ยวันก่อนน้องใบตองชวนผมไปเล่นผมเปลี่ยนใจไม่ไปแล้ว
อืม ทำไมอ่ะกลัวล้ม
โอ้ยถ้า ล้มไปกระดูกกระเดี่ยวผมเนี่ยนะมันหา
อืม ค่ะ
อะไรมาเปลี่ยนแทนไม่ได้แล้ว
รุ่นนี้รุ่น limited
ดีแล้วอยู่เฉยๆนี่แหละ
เออ
อย่าทำอะไรมากนักเลย
<laughs> เอ้า